กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมฐากร ตัณฑสิทธิ์ บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยครับ ขออนุญาต ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาต ชื่นชม ทาง คณะกรรมการสิทธิ์ที่มาชี้แจงในวันนี้นะครับว่ามีทั้งท่าน ประธานกรรมการสิทธิ์กรรมการสิทธิ์แล้วก็เลขาธิการมาชี้แจงเอง ผมอยากจะฝากเรียนท่านประธานเรื่องแรกครับว่าถ้าเป็นรายงานประจำปีของหน่วยงานที่เป็นลักษณะอย่างนี้อยากจะให้ ตัวท่านประธาน กรรมการของหน่วยงานนั้นกรรมการและเลขาธิการมาชี้แจงเป็นตัวอย่างเหมือนกับหน่วยงานกรรมการสิทธิ์นะครับเราจะได้ข้อสังเกตต่างๆที่เป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ เรื่องที่ผมอยากจะนำเรียน คณะกรรมการสิทธิ์ในวันนี้นะครับอยากจะนำเรียนผ่านท่านประธานไปนะครับว่า ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นจากที่ผมศึกษามานะครับในรายงานปี 65 เรื่องร้องเรียนมีจำนวนทั้งสิ้น 1,149 เรื่อง นะครับ ไม่รับไว้พิจารณา 225 เรื่อง คงเหลือ 924 เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า เรื่องร้องเรียนทั้งหมดเนี่ยเป็นการที่ประชาชน มาร้องเรียนเองแทบทั้งสิ้น อยากจะให้หน่วยงานคณะกรรมการสิทธิ์ในวันนี้นะครับ ทำงานเชิงรุกบ้างครับ ทำไมผมถึงอยากจะเรียนครับว่า ท่านเนี่ยมีอำนาจตามกฎหมายที่ออกมาเนี่ยท่านมีอำนาจในการทำงานเชิงรุก หลายประเด็นมากครับ ผมเรียนนะครับผมขออนุญาตอ่าน มาตราให้ท่านฟังนะครับว่า คำว่าสิทธิมนุษยชนเนี่ยหมายความว่าอย่างไร มาตรา 4เนี่ยเขียนไม่ชัดนะครับว่า สิทธิมนุษยชนหมายความว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคล บรรดาที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายหรือตามหนังสือสัญญาที่ประเทศไทยเป็นภาคีและมีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตาม ท่านเห็นนะครับว่าท่านมีอำนาจหน้าที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับคราวนี้ที่ผมอยากให้ท่านทำงานเชิงรุกนะครับ ท่านมาดูในมาตรา 6 ของท่านนะครับ คณะกรรมการสิทธิ์มีอำนาจหน้าที่อย่างไรบ้างครับข้อ 1 เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าตรวจสอบและรายงานข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกกรณี โดยไม่ล่าช้าและเสนอแนะมาตรการหรือแนวทางที่เหมาะสม ในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมทั้งการเยียวยาผู้ที่รับ ความเสียหายจากการละเมิดสิทธินั้น ดังนั้นท่านจะเห็นว่าคำว่าตรวจสอบไม่ได้หมายความว่า เป็นผู้ที่มาร้องเรียนเท่านั้น เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านในการที่จะเข้าไปตรวจสอบเองโดยที่ไม่ต้องรอเรื่องต่างๆที่จะมีผู้มาร้องเรียนกับท่านแต่อย่างใด ผมอยากจะฝากเรียนนะครับว่า มันมีกฎหมายที่สนับสนุนให้ท่านทำในเรื่องนี้ต่อไปได้นะครับว่า กฎหมายเขียนอำนาจในมาตรา 34 ไว้ชัดเจนว่า ท่านมีอำนาจในการดำเนินการเองได้ไม่ต้องรอให้ผู้มาร้องเรียน เมื่อปรากฏ ต่อคณะกรรมการสิทธิ์ไม่ว่าโดยทางใด ไม่ว่าจะเป็นผู้แจ้ง หรือผู้ร้องเรียนหรือไม่ก็ตามว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นให้คณะกรรมการสิทธิ์ตรวจสอบ ซึ่งการได้มาในข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏโดยไม่ชักช้า เพราะฉะนั้นนี่นะครับผมฝากเรียนท่านนะครับว่าในมาตรา 34 เขียนสนับสนุนนะครับมาในมาตรา 6 ในวงเล็บ 1 ของท่าน ท่านมีอำนาจในการทำเองทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏเป็นข่าวอะไรทั้งสิ้นเนี่ยท่านสามารถที่จะตรวจสอบได้ครับ คราวนี้นะครับมาดูอีกนิดนึงนะครับท่านประธานครับอยากจะฝากเรียนว่า อยากจะเรียนถามว่าในมาตรา 40 ที่ท่านมีอำนาจทำเองได้เลยเนี่ย ตั้งแต่มีคณะกรรมการสิทธิ์มาเนี่ยท่านเคยมีการดำเนินการในส่วนนี้บ้างไหมครับในมาตรา 40 เขียนไว้บอกว่า ในกรณีที่มีสถานการณ์ อันกระทบหรือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นอย่างร้ายแรง ให้คณะกรรมการดำเนินการตรวจสอบแล้วจัดทำรายงานผลการประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศในเรื่องนั้นขึ้นเป็นการเฉพาะ เพื่อรายงานให้รัฐสภาและคณะรัฐมนตรีทราบโดยเร็วพร้อมทั้งเผยแพร่ให้ประชาชนทราบ เป็นทางการ ทราบเป็นการทั่วไป อย่างสมมุตินะครับเมื่อท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปบอกว่าการใช้กระสุนยางยิง จนประชาชนตาบอดอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์รุนแรงอย่างเงี้ยท่านได้เข้าไปดำเนินการในส่วนนี้ตามมาตรา 40 ที่ท่านมีอำนาจหน้าที่แล้วรายงานข้อเท็จจริงต่อรัฐสภาหรือต่อคณะรัฐมนตรีให้ทราบในส่วนนี้บ้างไหมครับ คือผมอยากจะเรียนถามว่ากฎหมายให้อำนาจหน้าที่ท่านมากเลยในการที่จะดำเนินการท่านไม่อยากให้ท่านตีความกฎหมายของท่านทำงานในวงแคบเพราะว่ากฎหมายให้ท่านทำงานในวงกว้างแต่ขณะนี้ท่านตีความของท่านนี่ทำงานในข้อจำกัดทำให้กระบวนการในการทำงานของท่านเนี่ยมันจำกัดอยู่ในการทำงานที่น้อยมาก มันยังมีเขียนไว้อีกนะครับท่านประธานครับ มาตรา 49 เขียนอีกมาตรา 59 นะครับผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการ ตามมาตรา 35 วงเล็บ 1 มาตรา 40 มาตรา 44 อย่างที่กระบวนการในการทำงานนะครับโดยไม่มีเหตุอันสมควรต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีกนะครับ ผมดูแล้วนะครับท่านประธานครับ คณะกรรมการสิทธิ์มีอำนาจหน้าที่ในการทำงานเชิงรุกเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเห็นรายงานประจำปีในปีต่อไปไม่อยากเห็น924 เรื่องครับอยากจะเห็นท่านมีการรับเรื่องดำเนินการเรื่องเชิงรุกขึ้นไปอยากจะเห็นเป็นหมื่นเรื่อง 20,000 เรื่องแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในการถูกละเมิดสิทธิ์ต่างๆท่านจะเห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างมากมายท่านมีอำนาจในการดำเนินการในส่วนนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนท่านประธานฝากไปถึงคณะกรรมการสิทธิ์นะครับว่าขอให้ท่านทำงานในเชิงรุกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการที่ เขาถูกละเมิดสิทธิ์ในส่วนนี้จะเป็นที่ชื่นชมของคณะกรรมการสิทธิ์ที่เป็นความหวังของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งครับกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณครับรักษาเวลาได้ดีนะครับ